เตือน 30 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม ไทยตอนบนอากาศแปรปรวน ภาคใต้ฝนตกหนัก กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศในวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 2565 บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศแปรปรวน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 1-4 องศาเซลเซียส ประกอบกับมีลมแรง ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นในวันที่ 3-4 ธันวาคม 2565 โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง